ประตูสู่ลับแลนคร โดยสมัยสุทธิธรรม ต้องขอบคุณผู้เขียน มาในโอกาสนี้ด้วยครับ เหตุการณ์ประหลาดที่ลำพระเพลิง ใกล้ค่ำวันหนึ่ง สองพี่น้องแห่งบ้านน้อยเขาเขียว ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา นั่งรถอีแตน ออกไปหาปลาบริเวณอ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งห่างจากหมู่บ้านของพวกเขาพอประมาณ ขณะที่ทั้งสองกำลังพักผ่อนอยู่ ในเพิงพักริมอ่างเก็บน้ำ ลุงเมี่ยงเอี้ยงสูงเนิน ผู้น้อง ก็เคลิ้มฝันไป และมีเสียง แว่วเข้าหูว่า ลูกเอ้ย คันแม่นอยากได้ของลงไปเอาเด้อ หมากมันจะกลายเป็นทองคำเด้อ หมายความว่าลูกเอ๋ย ถ้าอยากได้สิ่งของก็ให้ลงไปเอานะ หมาก มันจะกลายเป็นทองคำได้นะ เมื่อสะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็พบกับสิ่งประหลาดคล้ายรูปปั้นพญานาค ขนาดเล็ก มีแสงรัศมีเรืองๆมาลอยอยู่เบื้องหน้า ท่ามกลางความมืดของค่ำคืนนั้น ลุงเมี่ยงรีบคว้ามือออกไป ที่รูปพญานาคเรืองแสง ซึ่งลอยอยู่เบื้องหน้า แต่รูปพญานาคเรืองแสง ก็ลอยห่างออกไป ทำให้เขาต้องลุกตามไปคว้าอีกที ก่อนที่จะหายลงไป ในพุ่มไม้ ใกล้ต้นไม้ใหญ่ ลุงเมี่ยงรีบเดินไป และคว้าได้ท่อนไม้ขนาดย่อม ที่หาได้ในบริเวณนั้น เขี่ยพุ่มไม้จนพบก้อนหิน ซึ่งมีแสงเรืองๆลอดออกมา เขาพยายามใช้ไม้ สอดงัดก้อนหินขึ้นมา ก็เห็นมีโพรงกว้างมีแสงเรืองออกมา ก่อนที่เขา จะตัดสินใจตามสิ่งนั้นลงไป โดยไม่รู้สึกว่ากลัวแต่อย่างใดในขณะนั้น ลุงเมี่ยง เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ประหลาดครั้งนั้นว่า ผมเข้าไปก่อนได้ราวครึ่งกิโลเมตร พี่ชายจึงมุดตามลงไป พอลงไปอยู่ในนั้น อากาศมันเหมือนกับข้างบนตรงที่ของอยู่ มันเป็นทางลงไปเรื่อยๆ มันไม่มีแสงจ้านะ แต่มันสว่างแบบบ้านเรา บางขณะก็ร้อน หายใจไม่ออก บางขณะก็เย็น พอเข้าไปได้ประมาณสัก กิโลเมตร พ้นไปแล้วอากาศร้อนแบบท่อไอเสียรถยนต์ก็ฉุยออกมา ทีนี้เราก็อึดอัด ทนไม่ได้ต้องรีบปีนหนี ไปที่อากาศเย็น เย็นปานตู้เย็น ก็ปีนหนีตายอีก เพราะเย็นจนปวดหัวเลย ตอนอากาศเย็นมันเย็นจริงๆนะครับ พอเข้าไปก็รู้สึกสลึมสลือ และจะเป็นทุกๆครั้งที่คลานเข้าไปรูเดิมทางเก่านี่แหละ แต่ว่าการเอาของขึ้นมานั้นมันยาก มันผิดสังเกตตรงที่ว่าเวลาขึ้นปล่องมันจะไม่แห้งนะ รูมันจะลื่นๆ ตอนหลังผมก็ใช้เหล็กไขควงที่เอาไปด้วยเกาะขึ้นมา ส่วนของก็ต้องมัดให้ดี เช่น พวกเศียรพระก็ใส่ถุงย่ามขึ้นมา แต่ตอนหลังผมเอาผ้าขาวม้าไป3ผืน 4ผืน ทั้งมัดติดเอว ทั้งพันหัวเข่า2ผืน ทีนี้พอมัดเอว แล้วก็เอาถุงย่าม หรือถุงปุ๋ยใส่ของให้เต็ม ดันขึ้นมาเลย มือข้างหนึ่งก็ดันของขึ้น โดยอาศัยไขควงเกาะขึ้นมา ตาเกลื่อนพี่ชายผมก็ใช้วิธีเดียวกัน เอาหลังดุนแรงๆ ก้าวทีละก้าวค่อยๆขึ้นมา ซึ่งทางมันชันนะครับ ขึ้นลำบาก ด้วยมันลื่น แต่รูมันเป็นรูกลมๆ กระดิกตัวแทบไม่ได้เลย ครั้งแรกที่เข้าไปด้วยกัน คือก่อนเข้าพรรษา ช่วงเดือน8นะครับ พอเข้าไปจะว่าถ้ำก็ไม่ใช่ มันเป็นโพรง พอไปถึงข้างใน ก็เป็นคล้ายบ้านเรานี่แหละ มีแสงสว่างแต่ไม่มากนัก มองเห็นได้โดยรอบ มองเห็นท้องฟ้าเหมือนบ้านเรานี่แหละ และของที่เอาขึ้นมา มันก็วางไว้อย่างดีอย่างสวยงามเลย คล้ายๆกับเขาเก็บไว้ ผมเห็นก็นึกกลัวเหมือนกัน พอไปถึงเราก็นั่งลงกราบเลย เราก็ขอ แล้วผมก็พูดว่า ไม่เอาหลายดอก เอามาแค่ 3-4 อันก็พอ ซึ่งในนั้นมีของหลายครับ แต่เราจะไปแตะต้องของเขาไม่ได้เลย เป็นทองคำก็มี มีเพชร มีพลอย เหลี่ยมๆ เป็นแสงระยิบระยับ แต่เอาไม่ได้ เพราะเขาไม่ให้ เขาให้แต่อันนี้ อันอื่นรักษาไม่ได้ เอาไปคุ้มไม่ได้ เขาว่าอย่างนั้น แต่ผมไม่เห็นเขานะครับ ได้ยินแต่เสียงแว่วมาเลย อันนี้หยิบได้ อันนั้นอย่าไปเอานะ และของทุกอย่างเขาทำเป็นหลุม และก็เอาใส่ไว้ในหลุมเป็นคล้ายๆพาน แต่มันจะติดกับหินเลยนะ มันติดพื้นเลย โอ้ สวยงามจริงๆ ซึ่งทางไปมันจะแคบ แต่พอเข้าไปภายในแล้ว มันกว้างเหมือนบ้านเรานี่แหละ กว้างแต่ไม่มืดสลัว และไม่สว่างมากพอ ได้ของที่เป็นประหลัดขิก3อันนี้ ก็กลับออกมาเลย ไม่รู้ว่านานแค่ไหนเหมือนกัน แต่ก็กลับถึงบ้านในตอนเช้านั่นเอง ลุงเกริ่นพี่ชายของลุงเมี่ยง ผู้ที่ได้สัมผัสประสบการณ์ในครั้งนั้นด้วย ได้เล่าเสริมว่า ตอนลงไปเมืองโบราณ ครั้งแรกไปพบงูยักษ์2ตัว ขนาดเท่าตุ่มน้ำขดอยู่ระหว่างทางเข้าไป แต่เขาไม่ทำอะไรหรอกครับ แต่บางทีก็ยึกยักเหมือนกันนะ ผมก็เลาะไปเลาะไปทางหาง ก็กล้าบ้างกลัวบ้าง เพราะตัวมันใหญ่ขนาดเสาเรือน หรืออาจจะใหญ่กว่านี้อีก หัวของมันเป็นหงอนอย่างสวยเลย หงอนเป็นมันสวยมาก และยึกยักยึกยักตลอดเวลา แต่ผมก็คิดว่า เขามาบอกให้เราเข้าไปแล้ว คงจะไม่ทำอะไรหรอก คิดว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็คืองูยักษ์2ตัวนี่แหละ ผมก็เลยเดินเลาะไปทางหางและลองบีบเบาๆดูมันแข็งนะ งูแข็งเหมือนหินเลย แต่สวยมาก คิดว่าคงไม่กัดหรอก มันแข็งเป็นหินแล้ว จากนั้นก็เลาะไปทางหาง เพื่อบีบดู ก็แข็งเหมือนกัน จึงไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ทีนี้พอจะลอดเข้าไป หัวงูใหญ่ทั้งสองก็ขยับเข้าหากัน พอเราถอยออกมา หัวงูก็ขยับห่างออกมา เป็นอย่างนี้อยู่นานจึงเข้าไปได้ ทีนี้ก็ไปโล่งลิ่วเลย เห็นของเต็มไปหมด จะดูอะไรก็มีหมดเป็นหลุมๆ อย่างนมหิน ลูกอมหิน เศียรพระ ศิวลึง เรือราง ปลัดขิก โอ้ย มีหลายครับ ของเสสังเขาทั้งนั้น หมายถึงของที่เขาทิ้งแล้ว คล้ายๆว่าเขาให้ทานเรา เขาไม่หวง เขายกให้แล้ว เขาอนุโมทนาสาธุแล้ว ลงไปแต่ละที บางทีก็รู้สึกตัว บางทีก็ไม่รู้ แต่ที่แปลกคือ ตอนใหม่ๆ ตั้งแต่ไปเอาของเข้ามา ผมนอนไม่ได้อยู่เดือนกว่าๆ คือพอจะนอนหลับ ก็มีคนมาพูดอยู่เรื่อยๆ เหมือนมีคนมาพูดในหู เป็นเสียงเด็กบ้าง เสียงคนแก่บ้าง บางทีก็เป็นเสียงคนสาวๆคุยกัน คล้ายกับมีเสียงแว่วเข้ามาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็เป็นภาษาแบบที่เราคุยกันอย่างนี้แหละ พอจะเคลิ้มๆก็พูดขึ้นอีก ผมก็ผุดขึ้นนอนไม่หลับอยู่เดือนกว่า ข้าวก็กินไม่ค่อยได้ ทีนี้ผมก็เลยบอกว่า เออ อย่ามากวนหลายเถอะ ให้พักผ่อนบ้าง และนับแต่วันนั้น ก็ไม่มีเลย ซึ่งผมก็เคยเรียกหานะ แต่ก็ไม่เคยมีอีกเลย อีกอย่างในระยะนั้นใครจะมาพูดเรื่องของผมไม่ได้นะ เพราะผมจะรู้เรื่องหมดเลย เหมือนกับว่ามันแว่วเข้าหูให้ผมได้ยิน อย่างใครจะมาพูดคุยอะไร ที่พอกลับไปแล้ว ไปพูดนินทาผมที่บ้าน ก็ต้องมาเข้าหูผมหมด คล้ายๆหูทิพย์ พูดอยู่กรุงเทพก็ได้ยิน อยู่อรัญก็ได้ยิน นินทาผมไม่ได้ เพราะผมจะรู้หมด พอผมพูดตอบออกไป คนนั้นเขาก็จะได้ยินเหมือนกัน ตั้งแต่ขอร้องเขาว่าให้พักผ่อนบ้าง อย่ามากวนหลาย นับแต่นั้นมาผมก็ไม่ได้ยินอะไรอีกเลย เมื่อถามถึงของเร้นลับที่ลุงเกริ่นได้มาจากโพรงประหลาดนั้น ก็ได้รับคำตอบอย่างน่าทึ่งว่า ของที่ผมได้มานี่ เขาก็ไม่ได้บอกว่าอะไร เพียงแต่บอกว่าของอันนี้นะ ถ้าคนไหนไม่นับอย่าไปถือ ถ้าถือเดี๋ยวจะไม่ถูกกัน เขาพูดให้เราแปลเอาเอง ทีนี้ต่อมาเรื่อยๆ ผมก็เลยพูดขึ้นว่า มาบอกเลขบ้าง เต็มทีแล้ว กรอบแล้ว มันจนเต็มทีแล้ว ก็เหมือนจะมีอะไรเข้ามาเลย เป็นแผ่นกระดาษยาว รูปหัวคนมีสองหัว หัวขาวกับหัวดำ เหลื่อมบังกันไปบังกันมาอยู่อย่างนี้ ผมก็เลยตีเป็น62แน่ๆ พอไปซื้อมันก็ไม่ถูก ผมก็เลยมาต่อว่า ว่าทำไมยังไม่ถูก แล้วผมจะเอาอะไรกิน จะให้กินพริกกินเกลือเหรอ สักพักก็มีเสียงพูดใส่หูแว่วมาว่า ไม่ให้หรอก เธอ ไม่ให้เธอแล้ว ถึงเธอจะเป็นเทพก็ไม่ให้ ว่าแล้วก็หัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไปเลย ไกลออกไปสุดเสียงเลย ค่อยๆหายไปเลย ทีนี้ผมก็เลยพูดออกไปว่า จะเอายังไง ของที่ได้มานี่ บอกให้มันชัดๆนะ ผมตีไม่เป็น ที่บอกคราวก่อนนะ ผมไม่รู้ ผมไม่ใช่คนรู้หนังสือกับเขา เลขผมก็ไม่รู้ ทีนี้ก็เหมือนมีอะไรเข้ามาอีก และเขาก็บอกว่าของนี้คือฝนไม่ตก จกไม่ถูก ข้าวไม่กิน บอกเพียงแค่นี้ก็ไปเลย ผมก็ไม่มีปัญญาจะรู้ เพราะบอกทีไรก็บอกแต่ปัญหาทุกที จนปัญญาจริงๆ และนี่ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะไปจากเรา ส่วนของอื่นอย่างนมหิน ลูกอมหินต่างๆ ผมก็เก็บเอาไว้ เวลามีพระใหญ่มา ผมก็เล่าให้ฟัง เมื่อข่าวการเดินทางเข้าไปเมืองโบราณของลุงเกริ่นและลุงเมี่ยง เอี้ยงสูงเนิน สองพี่น้องผู้โชคดี เริ่มกระจายไปทั่วหมู่บ้าน ในละแวกนั้น หลายคนต่างก็มาขอชมสิ่งของที่ได้นำขึ้นมา พร้อมกับได้ซักถามเรื่องราวอันเร้นลับที่พี่น้องทั้งสอง ได้ไปพบประสบมา แม้แต่พระภิกษุผู้นิยมเครื่องรางของขลัง หลายรูปก็ได้มาขอดูและเฝ้าติดตาม แนะนำให้ทั้งสองคนหาทางสื่อสารกับคนเมืองโบราณ เพื่อจะได้ลงไปอีก โดยมีพระรูปหนึ่งได้มาจัดทำพิธีบวงสรวงขึ้น ลุงเมี่ยงได้เรียกนามของเจ้าเมืองผู้ดูแลสมบัติโบราณนั้นว่า เจ้าแม่วังเว เจ้าพ่อขุนดำ แล้ววันหนึ่งที่บ้านหลังเล็กๆของลุงเมี่ยง ท้ายหมู่บ้านน้อยเขาเขียว ริมไร่มันสำปะหลังบริเวณที่ราบเชิงเขาลำพระเพลิง ซึ่งมองเห็นอยู่ไกลลิบ พิธีการเซ่นไหว้บวงสรวง เจ้าแม่วังเว เจ้าพ่อขุนดำ กำลังเริ่มขึ้นในตอนสาย ซึ่งความเชื่อเช่นนี้ เป็นความเชื่อโดยทั่วไปของคนไทยทั้งในเมืองและชนบทอยู่แล้ว ฉะนั้นบรรดาดอกไม้ธูปเทียน เครื่องเซ่นสังเวย ผลไม้ กล้วย อ้อยต่างๆ จึงถูกนำมาจากวัด และหลวงพ่อก็ได้มาสวดแผ่เมตตาให้พร้อมๆกันไปด้วย หลวงพ่อรูปนี้ได้ถึงแก่มรณภาพไปแล้วจึงไม่ขอเอ่ยนาม การขอเดินทางเข้าไปเมืองโบราณในมิติของลุงเกริ่นและลุงเมี่ยงครั้งที่สอง เริ่มต้นขึ้นหลังจากพิธีเซ่นไหว้บวงสรวงเสร็จแล้ว ทั้งสองได้สะพายย่าม ผ้าขาวม้า เสบียงและอุปกรณ์ต่างๆที่หลวงพ่อเตรียมมาให้ก่อนออกเดินทางไป ทั้งสองได้ไปจุดธูปเทียนบอกกล่าวถึงจุดประสงค์กับเจ้าแม่วังเวเจ้าพ่อขุนดำอีกครั้งก่อนจะพ้นหมู่บ้าน จากนั้นก็เริ่มมีอาการสลึมสลือและวูบไปจนไม่รู้สึกตัว มีหลายคนต้องการตามไปดูว่าทั้งสองคนจะเดินทางไปที่ใด แต่ก็ตามไปไม่ทันในชั่วเวลาหนึ่ง ผมลงไปจุดหนึ่ง ตาเมี่ยงก็ลงไปอีกจุดหนึ่ง แต่มองเห็นกันอยู่และยังเห็นรอยเท้าคน มีเศษยา หรือเศษบุหรี่ เศษอะไรก็มีเหมือนกัน แต่ก็ไม่มีแปลกปลอมนะ เศษยาและรอยเท้าคน มันนานแล้วครับ ประมาณเป็นปี ในนั้นไม่มีเปื่อยหรอกครับ เพราะมันไม่มีฝนตก แต่ก็เห็นมีน้ำเปียกๆอยู่นะ ลุงเกินเล่าประสบการณ์ในครั้งนั้น การเดินทางไปเมืองโบราณลี้ลับในครั้งนั้น เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมาก เพราะมีพยานในเหตุการณ์ที่ร่วมพิธีบวงสรวงกันหลายคน จนทำให้อดสงสัยไม่ได้ว่า เรื่องลี้ลับเช่นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งลุงเมี่ยงเองก็พยายามที่จะถ่ายทอดเรื่องราวที่ยังไม่มีคำตอบนี้ให้ได้มากที่สุด ผมมีอาการวูบไป แต่พอไปถึงครึ่งทางต่างคนก็ต่างแยกกันเดิน เพราะเขาจะไม่ให้พูดคุยกัน เมื่อต่างคนต่างลงไปแล้ว ก็จะไปพบกันในนั้น แต่อยู่คนละที่ เขาไม่ให้พูดกัน ข้างในมันไม่เป็นบ้าน มันเป็นผนังหินทั่วไป และมีทรายสะอาดครับ มันไม่ใช่เมือง แต่มันคล้ายๆกับโบสถ์ แต่ว่าไม่ใช่นะ ส่วนของเขาก็จะเก็บไว้ดี โดยวางไว้ในหลุมบ้าง ใต้จะเป็นทรายสะอาด คล้ายทำเลบ้านเราอยู่นี่แหละ แต่ว่ามันไม่มีรอยอะไรหรอก มีแต่ทรายเก่าๆ คนก็ไม่มี แต่ได้ยินเสียงพูดคุยกัน เป็นภาษาเหมือนอย่างเรานี่แหละ ไม่เห็นตัว บางทีก็เป็นเสียงผู้หญิง บางทีก็เป็นเสียงเด็กน้อย บางทีก็เสียงคนแก่ เสียงใหญ่ก็มี เสียงเล็กก็มี เป็นเสียงพูดมาหาเรา แต่ฟังไม่ออกว่าพูดอะไรกัน เหมือนกับว่าเขาเห็นตัวเรานะ แต่เรามองไม่เห็นเขา เขาพูดแต่เรื่องของเขาว่า จะเอาอันไหนก็เอา ที่เขาสั่งเท่านั้น ถ้าอันไหนไม่สั่งยาวไป เขาก็บอกแค่นี้ แต่ไม่เห็นตัว ถ้าเราจับปั๊บ เขาก็จะบอกว่าไม่ได้ ต้องถอนคืน ถ้าขืนหยิบมาก็ล้มเลย เวียนหน้าตึ๊บเลย ล้มเหมือนเราเมายาเมาเหล้านั่นแหละ เพราะผมเคยลองแล้ว ต้องรีบวางเลย แต่มีอยู่อันหนึ่ง มันใสเขียววาว เหมือนไพลิน เขาให้ผมมาก้อนหนึ่งกลมๆ มันเป็นไพลินสีเขียว ผมได้มา ขนาดอยู่ในนั้น ซึ่งมีความมืดสลัวๆไม่สว่างมาก ยังมองเห็นเป็นสีเขียว เมื่อจุดไฟดู มันจะเหลี่ยมวาบวาบ พอยกขึ้นส่อง มันจะเป็นประกายกับแสงเทียนมากเลย ผมก็รีบเข้าไปดู และหยิบมาก้อนหนึ่ง ขนาดอมไว้ในปาก หน้ายังเขียวไปซีกหนึ่งเลย หรือถ้ากำไว้ในมือ เนื้อของเรา จะใสเขียวทั้งมือเลยแหละ แต่ผมให้หลวงพ่อไปแล้ว เพราะผมสัญญาว่าจะทำบุญไปให้เจ้าแม่เจ้าพ่อ และผมก็อยากได้เงินไปทำบุญ จึงให้หลวงพ่อเอาไป จะได้เอาเงินไปทำบุญให้เขา แล้วค่อยลงไปเอาใหม่ เขาไม่หวงหรอกครับ แต่เมื่อหลวงพ่อได้ไปแล้ว ก็ไม่ให้เงินมา ผมเลยผิดสัญญา พอนานเข้าก็ทนไม่ไหว เลยหาเงินไปทอดกฐินทำบุญให้เจ้าแม่ โดยเอาข้าวไปขายทำบุญให้เขา ต่อมาหลวงพ่อก็เลยมรณภาพ ไปในลักษณะนั่งสมาธิและมีเลือดไหลออกตา ไพลินก้อนนั้นก็เลยถูกพวกพระจากบุรีรัมย์มาชิงเอาไป ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ตอนผมไปครั้งที่สองนี้ ผมค้างหลายคืนราว14 คืน จนลูกสาวผมคิดว่าผมตายแล้ว เขาเลยไปแจ้งความไว้ที่โรงพักปักธงชัย แต่ผมออกมาแล้วก็ไปนอนอยู่ที่วัดหลวงพ่อหลายวัน ซึ่งตอนอยู่ในนั้น ผมก็กินใบส้มกุ้งครับ น้ำก็มีกิน ใบส้มกุ้ง มันจะมีรสเปรี้ยวและเป็นต้นไม้ใหญ่ กินแล้วไม่หิวข้าวเลย อยู่ได้ทั้งวัน ปกติผมก็มีกินเนื้อสัตว์ทุกชนิด มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ข้าวก็กินน้อยมาก ที่จริงการเดินทางลงไปครั้งนั้น ผมได้เตรียมเกลือคั่วน้ำตาล ใบส้มกุ้ง ใส่ถุงไปพร้อม กินแทนข้าว เพราะผมไม่เอาข้าวไป กินใบส้มกุ้งแทนได้ไม่หิวหรอกครับ อยู่ในนั้นกลางวันก็ไม่รู้ กลางคืนก็ไม่รู้ คือว่าตอนไหนมันนึกอยากจะออกมา มันก็ออกมาเลย ไม่รู้วันรู้คืน เพราะไม่มีง่วง ออกกลางคืนก็มากลางคืน ถ้าออกกลางวันก็มากลางวัน เราจะมารู้ตัวตอนออกมาแล้วว่ากี่วันกี่คืน ซึ่งเขาก็ไม่ได้บังคับให้เราออกมาหรอก มันเป็นอยู่ภายในของเรา เป็นอยู่ในใจ มันร้อนใจแล้วก็ออกมา มันถึงเวลา มันก็ออกมาเอง แต่ในนั้นมีของหลายครับมีหมดแหละ มันไม่เป็นเหลี่ยมเป็นมุมหรอกมันเป็นก้อนมนๆเลย เป็นก้อนแข็งเหมือนหินทองก็มีเป็นระยะระยะ มันลาดลงไปอยู่ตามหินแต่ไม่ได้ใส่ไว้ในหลุมนะ เขาจะกองไว้ที่โน่นทีที่นี่ที ไม่รวมกันหรอก อยู่คนละที่ นอกจากของและทองคำ แล้วก็ยังมียันตัวหนังสือ เขาเขียนเอาไว้ตามหินปากทางเข้าเมือง ผมเลยขออนุญาตลอก เอามาดู ทั้งที่ผมไม่รู้หนังสือ ไม่ได้เรียนหนังสือแต่ก็ลอกตามแบบตามรูปเขา คือลอกใส่ผ้าขาวที่นำติดตัวไปด้วย เมื่อทำพิธีบวงสรวงแล้วก็นำผ้าขาวไปด้วย ลอกอยู่หลายวันจึงได้มา ยันตัวหนังสือนี้เขาบอกว่า เอาไปได้ไว้ป้องกันผีเขาบอกอย่างนี้ ซึ่งเคยมีคนถูกผีปอบเข้าสิง ผมก็เอาไปใส่เลยนี่หงายเลย กันผีปอบได้ คนไหนเป็นปอบนี่มาจับแล้วหงายชักดิ้นเลยนะ ผมเคยลองพับกระดาษยันแล้วเอาไปให้คนที่เป็นปอบอ้าวลองอ่านให้ฟังหน่อย พอมันจับจะเปิดอ่าน ล้มชักเลย คนนั้นเป็นปอบอยู่ที่บ้านซับกุ้งโน่น ผมเอานมหินขึ้นมาเยอะเลย ก็มีนายทหารผู้ใหญ่ มาบูชากันไปมาก ทหารที่ค่ายปักธงชัย พอรู้ข่าว ก็มาบูชาเอาไป ป้องกันตัวกันหลายคน มันเป็นของเสสัง ของเขาทิ้งไว้ให้เราแล้วเขาไม่หวงเขายกให้เราแล้ว มีทั้งอันใหญ่อันเล็กวางอยู่ในนั้น เขาทำคล้ายๆบาตรพระแต่เป็นหิน ใส่พวกนมหินเอาไว้มีตั้งแต่ขนาดเท่านี้ ราว20 กิโลก็มี ลงมาจนถึงเล็กอย่างนี้ก็มี เป็นคล้ายๆหิน แต่ผมว่าไม่ใช่หินนะ และของพวกนี้ ถ้าไม่นับอย่าไปถือ ถ้าถือจะไม่ถูกกัน อย่างลุงเกินพูดนั่นแหละ ที่เขาให้เราแล้วมันก็ดีครับ เอาติดตัวไว้คุ้มครอง ป้องกันอันตราย ขนาดรถคว่ำ3ตลบยังไม่เป็นไรหลวงพ่อนาค ท่านนำติดตัวไปจังหวัดจันทบุรี รถบรรทุกทุเรียน มาเต็มชนรถเก๋งของหลวงพ่อ โอ้ยไม่มีบุบเลย หลวงพ่อลงมา ปรากฏว่ารถเก๋งเราไม่เป็นไรแต่รถทุเรียนหม้อน้ำแตกไปไม่ได้ วันนั้นฝนตกด้วย ลูกชายผมก็ไปด้วยครับ เห็นกับตาเลยแหละ มีคนที่บ้านน้อยเขาเขียวเขาลองเอาเข็มไปแคะตามรูที่หัวนมหินนั้นว่าไม่สะอาด พอวางลง ปวดนมนมฟก เลยต้องจุดธูปขอโทษขอขมาจึงหายปวด ตอนที่ผมลงไปครั้งที่สองนี้ได้ของขึ้นมาเยอะ คือลูกอมหิน นมหิน ศิวลึง มันอยู่เป็นกองกองคล้ายพระธาตุ วางเป็นหมู่หมู่ หมู่มุ่นก็มี หมู่ก้อนก็มี ผมหยิบเอาหมู่ก้อนขึ้นมา แต่หมู่มุ่นเป็นแสงวาววับเลยละ มีสามสีคือสีแดง สีดำ แล้วก็สีเขียว ของแบบนี้ถ้าตกมาถึงเราแล้ว ก็หมายถึงว่าเขาอโหสิแก่เราแล้ว เจ้าแม่วังเว เจ้าพ่อขุนดำ เป็นเทพผู้เฝ้าสิ่งของเหล่านี้ในเมืองลับแล เมื่อเราได้ของมาก็จะพลีด้วยดอกไม้ธูปเทียน แล้วกล่าวอธิษฐานเอา เราจะพ้นทุกข์ ไปทางไหนก็ไม่อดไม่อยากเลย บางคนก็รวย อย่างเดี๋ยวนี้คนที่นี่เขาขึ้นปั๊มน้ำมัน ก็เพราะบูชานมหินนี่แหละ เด้อพ่อเทพ แม่เทพ ขอให้คุ้มครองดูแลผู้ที่ถือของสิ่งนี้ให้ปลอดภัยร่ำรวยเป็นเงินทองหลายๆเด้อ เรื่องราวอันชวนพิศวงของลุงเมี่ยงและลุงเกินแห่งบ้านน้อยเขาเขียว ยังคงเป็นปริศนาที่น่าค้นหาว่าเหตุใดเรื่องราวเร้นลับเหล่านี้จึงได้เกิดขึ้นกับเขาทั้งสองคน และสถานที่แห่งนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่ รวมถึงว่าเมื่อไหร่ประตูมิตินั้นจะเปิดอีกครั้ง เพื่อต้อนรับให้เขาทั้งสองได้มีโอกาสเข้าไปสัมผัสประสบการณ์ลี้ลับอีก ก็แล้วแต่บุญแต่วาสนา ผมแหละครับ บอกไม่ได้หรอกว่าจะได้เข้าไปอีกเมื่อไหร่ แล้วแต่พ่อเทพแม่เทพ เขาจะมาบอกให้เราเข้าไปเอง ลุงเมี่ยงกล่าวทิ้งท้ายไว้ในตอนนั้น กรุณาติดตาม EP 2 ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ